ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ที่วันนี้ได้มาเอ่อรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับหอวังรุ่น สิบเอ็ด ค่ะ ก็พบหน้าเพื่อนๆเก่านะคะ แต่ละคนก็เปลี่ยนไปนะคะ ก็ดีใจค่ะวันนี้
ถามว่ากี่ปีไม่ได้จำนะคะ ขอให้นัดมาละค่ะ มาได้ทุกครั้งค่ะ ดีใจตั้งแต่พบกันตั้งแต่มศต้นนะคะ ยุคนี้ไม่มีแล้วค่ะมศต้นเนี่ยมต้นค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ แต่ดีใจมากที่ได้มาค่ะ ตื่นเต้น
จัดบ่อยๆค่ะ
รู้สึกดีใจมาก รอที่จะได้มาเจอเพื่อนๆเราสองปีแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนาน ปีที่แล้วเราก็ไม่ได้เจอ ปีนี้ก็มาเจอ แล้วก็ไม่รู้ถ้าวันนี้ไม่ว่าจะติดงานอะไรก็ตาม ก็จะต้องมา เพราะว่าเพื่อนหอวัง สิบเอ็ด เนี่ย เป็นกลุ่มที่น่ารักที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ปกติก็ไม่ค่อยได้มาบ่อย แบบแปลกหน้าแปลกตากันเป็นก็เป็นเรื่องธรรมดา เราอาจจะสวยขึ้น <laughs> บางคนเพื่อนจำไม่ได้เดี๋ยวหมั่นไส้ใหญ่เอา
ใช่ วันนี้ meeting หอวังรุ่น สิบเอ็ด ค่ะแล้วจากกันไปหลายปีมาก ปีนี้ก็ทุกปีเราก็จะเจอกัน ปีนี้ก็เช่นกัน เพื่อนๆบางคนที่พลาดหลายปีที่ผ่านมายังไม่เคยมา ก็อาจจะมาได้ปีนี้นะคะ ใครยังไม่เคยมาก็มา
เดี๋ยวปีหน้าไม่มีแรง
เออใช่ พยายามมาให้ได้ทุกปี แล้วก็จะบอกว่าความรู้สึกเนี่ยดีใจมากก่อนที่จะมานี่ตื่นเต้นมากเพราะว่าอยากมาเจอเพื่อนๆ
ถูกต้อง
อ่า
ขอบคุณมาก
นานๆทีจะได้เจอกันเนาะ
ใช่
โอเค
สวัสดีครับ รู้สึก วันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่ได้มาพบปะเพื่อนๆพวกเราจากกันมาตั้ง สี่สิบเอ็ด ปีครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ ก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะฮะ มีความ รู้สึก บรรยายไม่ออกนะครับ
โอ้ดีใจมากเลยที่เพื่อนรักมาในวันนี้เปิ้ลดูดูก่อน ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเพื่อนรักจะมาหายป่วยแล้วดีใจมากเลย ดีใจมากเลยบอกไม่ถูกเลยเนี่ยมันพูดเอามายังไง พูดสิ
อ้าวแล้วจะร้องไห้ทำไมล่ะ
โอ้ดีใจมากดีใจ
อยากเจอเพื่อนมากๆนะคะ แล้วก็มีความสุขมากที่พบกันวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับก็ยินดีที่วันนี้มาร่วมงานหอวังสิบเอ็ด ที่จัดในในปีนี้นะครับ หลังจากที่เรา ออกทุกข์กันแล้วอยากให้พวกเราสนุกมีความสนุกสนานเต็มที่นะครับนะครับขอเพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะครับ
กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป กลับม มาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกลวันวานที่แสนไกล กลับมาเถิดวันวานวันวานที่อาลัย กลับมาเถิดวันวานวันวานซาบซึ้งใจวันซาบซึ้งใจ กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน เคยรักกันมาอย่างไรจะรักกันตลอดไป ไม่แปรผัน กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน จะจำเอาไว้ทุกวันเมื่อเรายังคิดถึงกันวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกลวันวานที่แสนไกล กลับมาเถิดวันวานวันวานที่อาลัย กลับมาเถิดวันวานวันวานซาบซึ้งใจวันซาบซึ้งใจ กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน เคยรักกันมาอย่างไรจะรักกันตลอดไป ไม่แปรผัน กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน จะจำเอาไว้ทุกวันเมื่อเรายังคิดถึงกันวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ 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 กลับมาเถิดวันวาน
จดจำไว้ ตลอด ไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป